ล่าสุดเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหบอกว่าต้องบอกว่าแหลมคมมากเลย เมื่อวานนี้มีการดีเบต นะเป็นการดีเบตซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นดีเบตเยอะเวทีหมดในทีวีหลายๆช่องหลายรายการ ของไทยรัฐทีวีนะครับเขาจัดดีเบตเอาหัวหน้าพรรคการเมืองแคนดิเดตพรรคการเมืองหลายคนเนี่ยนะครับ มาดีเบตกันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องจุดยืนต่างๆแล้วแต่ว่าพิธีกรเขาจะตั้งคำถามอะไร ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่ฮือฮาก็คือว่า ในการดีเบตของช่องไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ มีหัวหน้าพรรคการเมืองไปหลายคน คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งไปดีเบตด้วยเนี่ยนะครับ พูดมาประเด็นหนึ่งกลายเป็นไวรัลเลยนะครับ นั่นก็คือว่า ประกาศจุดยืนว่าประชาธิปัตย์จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรม โดยนายอภิสิทธิ์บอกว่าวันนี้ ผมตัดสินใจได้แล้วหนึ่งเรื่อง ว่าด้วยประวัติของผู้นำแคนดิเดตนายกที่มีประวัติในเรื่องของคดีที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ปรากฏชัดว่าเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ ที่เป็นภาพปรากฏออกมาในเรื่องของ MOU ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้นะเป็นการประกาศจุดยืนแต่หัววันแต่ไก่โหเลยของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าเลือกตั้งรอบนี้นะซึ่งยังไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะได้เท่าไหร่นะแต่จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรม แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ว่าขั้วไหนก็ตามเนี่ยนะครับถ้ามีพรรคกล้าธรรมก็ไม่มีประชาธิปัตย์นะถ้าเธอจะไปประชาธิปัตย์เธอต้องไม่เอากล้าธรรมมาร่วมรัฐบาลนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ อันเนี้ยโอ้ยคนกองเชียร์ประชาธิปัตย์ก็กรี๊ดกราดซิดซักกันใหญ่มีเสียงใช่ไหมไปฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์ตอนนี้ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตัดสินใจได้แล้วหนึ่งเรื่อง นะครับว่าด้วยประวัติของผู้นำแคนดิเดตนายก ที่มีประวัติในเรื่องของคดีที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า เข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์ที่เป็นภาพปรากฏออกมาในเรื่องของ MOU เนี่ย ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้ครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นเปิดเกมเลย เปิดเกมแรงเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ พรรคกล้าธรรมซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเนี่ยและก็เป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้ไปอยู่บนเวทีของไทยรัฐทีวีด้วยนะไม่ได้ไปนะครับ แต่มีเช้าวันนี้นะครับมีโฆษกของพรรคกล้าธรรมนายอัครแสนคีรีโลวีระได้ออกมาตอบโต้การประกาศจุดยืนของนายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นายอัครแสนคีรีเนี่ยบอกว่า <coughs> ท่าทีดังกล่าวสะท้อนแนวคิดการเมืองที่มุ่งสร้างความแตกแยกมากกว่าแสวงหาความสามัคคีเพื่อร่วมกันทำงานให้ประเทศเดินหน้า ผมเชื่อว่าประชาชนยังจดจำบทเรียนทางการเมืองในอดีตได้เป็นอย่างดี <coughs> ทั้งกรณีเรียกร้องให้เกิดการปฏิวัติการบริหารประเทศที่นำไปสู่วิกฤตขัดแย้งและความสูญเสียกลางเมืองหลวงรวมถึงปัญหาจัดการที่ดินสปก. 4-01 ที่ถูกตั้งคำถามเรื่องการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนตลอดจนความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะ การจัดการหนี้และทรัพย์สินของชาติ ซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการขายทรัพย์สินของคนไทยให้ต่างชาติในราคาต่ำกว่ามูลค่าอันนี้ก็คือช่วงที่เข้า IMF เนี่ยนะ แล้วก็เรื่องของการตระบัดสัตย์ทางการเมือง เมื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เคยประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐแต่สุดท้ายมติพรรคกลับเข้าร่วม นะ แล้วก็มีข้อหาทุจริตซื้อเสียงกรณีสมาชิกพรรคบางรายต้องโทษจำคุก แล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าปัจจุบันนี้การเมืองมันเป็นยุคควรที่ต้องมุ่งการสมานฉันท์สร้างความร่วมมือนะไม่ใช่พฤติกรรมหรือวาทกรรมที่นำไปสู่ความแตกแยก พรรคการเมืองบางพรรคเมื่อได้เป็นรัฐบาลก็มักจะนำไปสู่วิกฤตและความขัดแย้ง แต่เมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาลกลับใช้วิธีการนอกระบบปลุกเร้าความแตกแยกในสังคม นะ โดยประชาชนยังจดจำภาพบทบาทของผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยลงถนนและเป่านกหวีด สุดท้ายประเทศก็ต้องเผชิญกับการปฏิวัติ พรรคกล้าธรรมขอยืนยันจุดยืนว่าพร้อมทำงานการเมืองเชิงสร้างสรรค์ยึดผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเชื่อมั่นว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินจากผลงานและแนวทางในการเลือกตั้งที่จะมาถึง เราไม่ใช่การเมืองที่สักแต่พูดสวยหรูเพื่อขายฝันแต่การเมืองที่ลงมือทำจริงเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นการตอบโต้ นะตอบโต้ของโฆษกพรรคกล้าธรรม นะ คือ การประกาศจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยในแง่ของเกมการเมืองนี่ก็ต้องบอกว่าแหลมคม นะแต่แน่นอนนะไอ้คำว่าแหลมคมเนี่ย มันก็มีทั้งผลได้ผลเสียนะเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะครับก็คือประชาธิปัตย์เองณขณะนี้สถานะคือไม่ได้เป็นพรรคใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องคิดเกมที่เล่นของตัวเอง นะเหมือนตอนเลือกตั้งปี 62นั่นนะฮะช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ต้องเสี่ยงเล่นเกมแบบนี้แหละ ทำคลิปออกมาใช่ไหมฮะ ไม่เอาทั้งทักษิณไม่เอาทั้งรัฐประหารไม่เอาคอร์รัปชันไม่เอารัฐประหารแต่ปรากฏว่าเกมนี้ เมื่อตัดสินใจเล่นแล้วเนี่ยก็ต้อง มันมีราคาของมันที่ต้องจ่ายไป นะตอนนั้นคนอยากจะให้บ้านเมืองมันเดินไปข้างหน้าอีกแบบหนึ่งนะเพราะปรากฏว่าประชาธิปัตย์ก็ กลยุทธ์นั้นไม่ประสบความสำเร็จเป็นกระแสตีกลับมานะครับคะแนนก็ไปเทลงลุงตู่นะอันนี้ก็เช่นกันนะไอ้เรื่องเทาเนี่ยมันก็เป็นประเด็นอยู่หรอกคนก็กังวลเรื่องทุนเทากันเยอะนะแต่การที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาตี ดักแบบนี้เลยเนี่ยนะมันก็มีหลายมิติ แต่ผมอ่านเนื้อหาอันนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะ เนื้อหาในการที่โฆษกพรรคกล้าธรรมเนี่ยมาตอบโต้การแถลงจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะ ดูเนื้อหาในรายละเอียดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังห่างมาก นะ คือคุณไม่โฟกัสประเด็นที่จะตอบโต้เขาอะคุณเลเพลาดพลาดไปเรื่องเป่านกหวีดเรื่องอะไรเนี่ยนะอันนี้คุณเสียมวลชนที่เป็นกปปส.ไปแล้ว นะฮะ คุณไม่เข้าใจคือคุณพูดเรื่องเป่านกหวีดเนี่ยพูดเหมือนคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพูดเหมือนพวกเสื้อแดงพูดเหมือนส้ม นะ อันนี้โฆษกของพรรคกล้าธรรมเนี่ย ถ้า ดูจากการแถลงดูจากการเอาเนื้อหามาตอบโต้แล้วอันนี้ ต้องบอกว่ายังต้องฝึกวิทยายุทธอีกเยอะ นะครับ นะเอาแหละ คือเรื่องเทาเนี่ยนะอย่างที่บอกไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่พรรคกล้าธรรมหรอกนะ เอาแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะเอาภาพทักษิณขึ้นมาดิ ภาพนี้ภาพเดียวเนี่ยมันก็ตอบคำถามได้หลายอย่างมีหรือสร้างคำถามได้หลายอย่างแล้ว ภาพทักษิณกับเบนสมิธ นะ ยังไม่นับภาพที่เบนสมิธไปโผล่ที่กระทรวงดีอีและมีประเสริฐจันทระรวงทอง รัฐมนตรีดีอีในยุคนั้นปรากฏกายอยู่ด้วยวันเซ็น MOU กับบริษัทสิงคโปร์ไอ้เรื่องโครงการสแกนม่านตาคนไทย1,200,000 คนที่เป็นปัญหาเนี่ยนะ ไอ้เทามันไม่ได้แค่พรรคกล้าธรรมถ้าจะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพื่อไทยด้วย นะเดี๋ยวจะมีคำถามอีกอะว่าแล้วเพื่อไทยจะจับมือด้วยได้ไหมอะไรแบบนี้นะ หรือแม้แต่พรรคส้มเองเนี่ยนะ ไม่เทาแน่หรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องถือว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจการเปิดเกมที่น่าสนใจของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอ่ะ